สวัสดีค่ะ พี่กระต่ายจาก channel ของ Rabbit mashare นะคะ ก็คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่ทำขึ้นมาเพื่อจะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ Subscriber ทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามของพี่กระต่ายทุกๆคนเลยนะคะ ตอนนี้พี่กระต่ายมียอด Subscribe แล้วอยู่ที่ 100,000 แล้วนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ดีใจสุดๆไปเลยเพราะว่า ตื่นเต้นเหมือนกันเนาะ เพราะว่าไม่คิดว่าแบบว่าเอ้ยคลิปที่เราทำมาจะมีคนมาดูหรือว่ามาสนใจเยอะขนาดนี้เลยนะคะ แล้วก็คือต้องขอบคุณมากๆมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไหนๆก็คลิปนี้เพื่อเป็นการขอบคุณแฟนคลับแล้ว เดี๋ยวเรามีกิจกรรมมาแจกด้วยนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะว่าจะมีอะไรมาแจกกันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ คือบางเป็น channel ที่เกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็จะบอกว่าเป็น channel ที่เริ่มต้นจากการทำคลิปเลยของพี่ต่ายก็คือเป็นการที่แบบว่าอยากจะแชร์อยากจะแบ่งปันเรื่องราวใกล้ตัวของเราเนี่ยนะคะ เช่นเฮ้ยพี่ต่ายเป็นคนเป็นสิวเว้ยแล้วแบบก็เลยแบบเริ่มตอนที่เริ่มทำ channel นะคะก็ทำคลิปที่แบบเฮ้ยแนะนำสูตรการรักษาสิวหรือว่าคนที่เป็นสิวควรใช้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับแบบไหนนะคะ หรือว่าสูตรการขัดตัวขัดหน้าต่างๆนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวที่ใกล้ตัวที่เราทำจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมันควรค่าต่อการแชร์หรือการแบ่งปันนะคะ หรือว่าเราไปใช้ผลิตภัณฑ์อะไรมาแล้วเฮ้ยมัน work นะมันดีนะ หรือว่า พาไปกินพาไปเที่ยว พาไปร้านของเล่นต่างๆไลฟ์สไตล์ต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ มันก็เลยกลายเป็น จุดกำเนิดของ channel ของ Rabbit มาแชร์นะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่มาติดตามกันเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ นอกจากจะขอบคุณผู้ติดตามนะคะพี่กระต่ายต้องขอบคุณแม่สวยๆค่ะ แม่สวยๆจาก channel ของ Mama Say Yes นะคะ หลายๆท่านจะรู้แล้วว่าพี่กระต่ายกับแม่สวยๆเป็นพี่น้องกันแต่ก็ยังมีหลายๆท่านที่ยังไม่รู้มีแบบว่าคอมเมนต์มาถามเฮ้ยพี่กระต่ายเป็นอะไรกับแม่สวยๆหรือเปล่า เป็นเพื่อนสนิทหรือเป็นอะไรจะบอกว่าไม่ใช่เพื่อนสนิทนะคะ แต่ว่าเป็นพี่สาวพี่น้องเป็นพี่เป็นน้องแท้ๆกันเลยนะคะ แล้วก็ ขอบคุณแม่สวยๆที่สอนทุกอย่างพี่กระต่ายเลยตอนนั้นน่ะพี่ต่ายอยากจะเริ่มทำคลิปใช่ไหมคะแต่ว่าเฮ้ยแบบทำไม่เป็นเฮ้ยพูดก็ติดๆขัดๆแม่สวยๆก็บอกว่าเฮ้ยให้ทำบ่อยๆฝึกพูดบ่อยๆแล้วก็ตัดต่อก็ไม่เป็นแล้วแม่สวยๆสอนการตัดต่อทุกอย่างคือสอนหมดเลยสอนวิธีการทำตั้งแต่ตัดต่อทำปกคือแบบสอนทุกอย่างเลยนะคะเพราะว่าพี่ต่ายเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเรียนรู้ยากมากๆเลยนะคะจนแบบแม่สวยๆต้องเอาไม้ก้านมะยมมาฟาดถ้าสมมุติว่าพี่ต่ายทำไม่ได้นะคะ ต้องขอบคุณแม่สวยๆนะ I love you <laughs> นะคะแล้วก็ อะไรอีกอะแล้วก็สัญญาว่าจะทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆนะคะ มีอะไรดีๆ มีอะไรจะพาไปกินไปเที่ยว มีอะไรมารีวิวให้ความสวยความงามเดี๋ยวพี่กระต่ายจะมาทำคลิปแชร์ให้แฟนๆคลับได้ดูกันบ่อยๆนะคะ รับรองไม่เหงาแน่นอนนะคะ แล้วก็ ไหนๆก็100,000 ซับแล้วนะคะ วันนี้พี่กระต่ายมีกิจกรรมมาแจกนะคะ ก็จะมีเจ้าตัวนี้เลยคือหลายคนแบบแฟนคลับหลายๆคนที่พี่ต่ายไปโพสต์ในแฟนเพจ Facebook นะคะที่แบบว่าตั้งตารอนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะกลูต้าแม็กซ์นะคะ จะบอกว่าตัวนี้คือพี่ต่ายเคยรีวิวไปแล้วเพราะว่าทานแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเลิศนะแล้วมันหาซื้อง่ายในเซเว่นแล้วก็แบบ เลิศ ก็เลยจะทำกิจกรรมแจกเพื่อเป็นการขอบคุณนะคะ พี่กระต่ายจะแจกทั้งหมด 10 รางวัลนะคะ 10 รางวัล รางวัลละ 2 ซอง 1 ซองสามารถกินได้ 7 เม็ด เอ้ย กินได้ 7 วันนะคะ เพราะมี 7 เม็ดนะคะ 299 บาท ถ้าใครที่สนใจร่วมกิจกรรมนะคะ เข้าไปกดติดตามพี่กระต่ายที่แฟนเพจ Facebook ได้เลยค่ะ แล้วก็ไปเล่นกิจกรรมที่นั่นได้เลยนะคะ ไปดูกติกาเลยว่ามีกติกาอะไรบ้างในการลุ้นกิจกรรมแจกกลูต้าแม็กซ์ 2 ซองนะคะ มูลค่า 198 บาทนะจ๊ะ ส่งให้ไปทานฟรีๆถึงบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับคลิปนี้ก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆมาขอบคุณนะคะ แต่ว่าถ้าใครพลาดเดี๋ยวจะมีมาแจกอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ว่ารอบนี้ไปรอลุ้นกันที่แฟนเพจ Facebook ได้เลยนะคะ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ จะบอกว่าดีใจมากๆมากๆเลยที่แบบว่าติดตามกันเนาะ แล้วก็ฝากด้วยนะคะ ตอนนี้พี่กระต่ายมีช่องใหม่ขึ้นมา 2 ช่องนะคะ จะพยายามอัพคลิปลงในช่องใหม่นะคะ ช่องแรกนะคะก็คือ Rabbit Variety นะคะ ก็ช่องนี้จะทำขึ้นมาเพื่อเอาใจน้องๆ หนูๆซะส่วนใหญ่นะคะ อยากให้พี่ต่ายพาไปรีวิวของเล่นไปของเล่น อยากให้พี่กระต่ายรีวิวของเล่น หรือว่าทำอะไรที่มันสนุกสนุกที่ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายนะคะ หากิจกรรมสนุกสนุกมาทำกัน หรือว่าพาไปร้านขายของเล่นร้านไหนอยากให้พี่กระต่ายพาไปบอกมาเลย จะจัดให้เลยนะคะ แล้วก็สกุชชี่เดี๋ยวจะมารีวิวให้ไปเจอที่ไหนมาที่มันราคาถูกๆแถวสำเพ็งนะคะ จะมาเมาท์มอยให้ฟังกัน ก็จะบอกว่า Rabbit Variety ก็จะเป็นช่องที่เอาใจน้องๆหนูๆซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ไปกดติดตามกันได้เลยนะจ๊ะทุกคน แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็คือ สาวอีสานออนทัวร์นะคะ หลายๆคนจะรู้อยู่แล้วว่าพี่กระต่ายเป็นคนอีสานเนาะค่ะเนาะบางเทื่อก็อยากจะเฮ็ดคลิปที่มันเป็นภาษาอีสานสิพาไปกินสิพาไปเที่ยวสิพาไปเฮ็ดอีหยังที่เป็นภาษาอีสาน เข้าไปกดติดตามกันได้เลยนะคะเด้อในสาวอีสานออนทัวร์ค่ะ สิพยายามลงคลิปให้ได้ดูๆนะคะเด้ออะคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ คลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ รักมากๆเลยนะคะ ก็อย่าเพิ่งหนีหายกันไปไหนนะคะ ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็คลิปนี้จบแล้วนะคะ อย่าลืมเข้าไปลุ้นกิจกรรมที่เพจ Facebook ได้เลยนะคะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ